กลัวการออกหน้ากล้องอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ครูไก่โต้งมีวิธีคิดดีๆ ที่จะทำให้คุณกล้าออกหน้ากล้อง ก่อนที่ครูไก่โต้งจะกล้าออกหน้ากล้อง ครูไก่โต้งก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกัน ที่กลัวการออกหน้ากล้องเหมือนกับพวกเราทุกคน จนครูไก่โต้งได้มาบรรลุว่า วันนี้ต่อให้คุณทำอะไรลงไป เดี๋ยวคนก็ลืม เพราะคนลืมง่าย คุณเคยเห็นใครออกมาทำเรื่องตลกตลกไหมครับ คุณเคยไปดูไหม แล้ววันนี้คุณยังจำเขาได้อยู่หรือเปล่า ให้คุณนับ 5 คนที่คุณเคยเห็นเขาออกมาทำเรื่องตลกๆ แล้วคุณยังจำได้ นึกชื่อเขาออกมา 5 คน เดี๋ยวครูนับ1ถึง5 1 2 3 4 5 คุณนึกชื่อออกไหมครับ คุณนึกชื่อไม่ออกใช่ไหมครับ นั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ทำไมคุณต้องกลัวการออกหน้ากล้อง เพราะถ้าคุณทำอะไรตลกๆออกไป ให้คุณคิดว่าเดี๋ยวคนก็ลืม ไม่ต้องไปสนใจ เพราะวันนี้คนเขาลืมง่าย มีเรื่องให้เขาต้องดูต้องทำอีกเยอะ เขาไม่มานั่งสนใจคุณหรอก และให้คุณกลับมาคิดดูว่า ถ้าวันนี้การที่คุณเอาตัวเองมาออกหน้ากล้อง เอาตัวเองมาออกกล้อง แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้ชีวิตครอบครัวคุณดีขึ้น คุณจะทำไหม ถ้าการออกหน้ากล้องมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้ครอบครัวคุณดีขึ้น แล้วคุณจะกลัวมันทำไม เพราะถ้าวันนี้คุณทำอะไรไปแล้วมันดูตลก มันดูไม่ดี ให้คิดแค่ว่าเดี๋ยวคนก็ลืม แต่ถ้าคุณทำแล้วมันทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้ครอบครัวคุณดีขึ้น ทำไมคุณจะไม่ทำ อย่ามัวแต่นั่งกลัวจนไม่ได้ทำ จนเวลาผ่านไปแล้วมานึกนั่งเสียใจว่าวันนั้นทำไมเราไม่ทำ วันนี้อย่ากลัวการที่คุณออกมาสร้างตัวตน เอาตัวเองมาอยู่หน้ากล้อง ออกมาขายตัวเอง ออกมาโปรโมตตัวเอง เพราะเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดไป ทำให้ครอบครัวคุณดีขึ้น ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้ลูกคุณ พ่อแม่ของคุณ แฟนของคุณสุขสบาย ดังนั้นให้คุณเลิกคิดซะว่าคนจะพูดถึงคุณยังไง คนจะมองคุณแบบไหน คนจะหัวเราะคุณไหม ให้คุณออกมาลงมือทำซะ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เพราะถ้าวันนี้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น คุณก็ได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ได้อยู่กับคนที่คุณรัก ได้อยู่กับครอบครัวของคุณ ดังนั้นให้คุณหยิบกล้องขึ้นมา แล้วเริ่มเอาตัวเองมาออกหน้ากล้องกันกับครูไก่โต้งได้เลย วันนี้นับ 1 2 3 แล้วมาเริ่มทำกัน อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินแบบง่ายๆ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ